สวัสดีครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เราก็ไปอยู่ที่เกม Minecraft ใน part ที่ 30 เย้ <laughs> รู้สึกหน่ายกับการฟาร์ม คือสังเกตว่าไอ้ X Y X กับ Z part ก่อนยังอยู่นะแสดงว่าพี่เวฟไม่ได้ปิดเกมเลย แล้วก็นั่งฟาร์มอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ฟาร์มได้แบบ โคตรเยอะคือตอนนี้ผมฟาร์มมาเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาทำการเริ่มสร้างเลยเดี๋ยวทุกคนก็คือเราจะมาตกแต่งภายนอกกันนะฮะก็คือว่าเดี๋ยวนะครับแปลร่างตัวนี้ก่อน คือเราจะมาตกแต่งภายนอกตรงเนี้ยคือเราจะทำให้มันเป็นแนวแบบว่า สีฟ้ากับสีธรรมดาแบบมันปนๆกันเข้าไป ก็คือผมจะทำให้แบบอย่างละครึ่งอ่ะก็คือแบบว่าอันนี้ครึ่งนึงสีไอ้นี่ครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยเราต้องวางบล็อกแล้วก็กะระยะมันให้ดีเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครจะสร้างตามเนี่ยมันก็ต้องใช้จินตนาการแล้วก็ต้องไปสร้างเองนะจ๊ะถ้าเกิดว่าจะมาสร้างตามพี่เวฟ 100% เนี่ย มันไม่น่าเป็นไปได้ <laughs> ไม่น่าเป็นไปได้ว่า มันวางบล็อกมันเราต้องกะระยะบล็อกแบบว่ายากอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมานั่งทำกันซึ่งวันนี้นะครับผมเราสิมาทำแบบว่าเดี๋ยวพี่ว่าตามที่ผมคิดไว้นะ เราจะทำแบบให้มันเป็นยังไงอ่ะทุกคนเขาเรียกว่ายังไงดีก็คือว่าให้มันมีแบบภูเขาข้างบนหัวตรงนี้ด้วย คือผมอยากได้มันมีแบบภูเขาข้างบนด้วยมันจะได้แบบว่าดูเป็นแบบประตูนรกแบบดีๆสวยๆจริงๆจังๆเลยอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องมาตกแต่งพื้นที่ตรงนี้ให้มันกลายเป็นไอ้เจ้าบล็อกนี่ก่อน ไอ้บล็อกแบบบล็อกในนรกเดี๋ยวแล้วมันเป็นบล็อกนี้ได้ไงนะบล็อกในนรกเราต้องเตรียมพื้นที่ก่อนนะครับซึ่งมันจะได้แบบว่าดูมาสวยแล้วก็ตอนนี้ในนรกพี่เวฟได้ทำการขุดไปแบบโคตรเยอะเลยเว้ย ขุดไปเยอะมากเดี๋ยวค่อยพาไปดู โอเคก่อนที่จะเข้ามารับชมคลิปของพี่เวฟนะใครที่หาเซิร์ฟ Minecraft Pixelmon เล่นอยู่ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็เล่นได้ที่ใต้ลิงก์เลยนะครับผมก็นั่นแหละเนาะทุก part เขาเป็นสปอนเซอร์หลัก <laughs> แหมเรื่องเงินนี่กูนี่ ข้ามไม่ได้จริงๆเลยเชียว <laughs> เรื่องเงินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนคือมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้เจ้าบล็อก บล็อกคือว่าบล็อกใบไม้ในนรกอ่ะ ผมลืมไปแล้วว่ามันใช้อะไรในการขุดก็ขอบคุณน้องๆนะครับผมในชุมชนที่มาบอกด้วยแล้วกันเนาะว่ามันใช้เป็นเคียวนี่ผมก็ได้ไป enchant เคียวมาละ คือน้องๆบอกว่าพี่เวฟครับมันใช้เคียวในการขุดครับมันจะขุดได้เร็วขึ้นก็ thanks you มาแล้วกันนะฮะก็ขอบคุณที่ไปตอบในชุมชนมันเป็นอะไรที่ดูแจ่มแมวมาก กูจะวางทำไมเนี่ยโอ้ เดี๋ยวมันเป็นบล็อกอย่างนี้มันเนี่ย โอเคแค่นี้ไหม แค่นี้ก็น่าจะ work แล้วนะ แค่นี้ก็ใหญ่พอควรแล้วนะแต่ว่าเราต้องขยับมาประมาณบริเวณ นี้มันดู น้อยๆไปแต่ผมขอเพิ่มฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ขอเพิ่มฝั่งนี้นิดนึง ประมาณนี้ก็ได้ละเดี๋ยวเราจะใส่เป็น layer ไปทีละบล็อกเนาะเดี๋ยวพี่จะใส่เป็นเขาเรียกว่า layer ปะไม่รู้อะแต่ว่าเราจะใส่เป็นทีละสีเนาะนี่ สิ่งแรกเดี๋ยวนะ กูลืมถ่ายปกคลิป part ก่อนเลย <laughs> กูลืมถ่ายปกคลิป part ก่อนเลย part ก่อนเอาเป็นต้นไผ่เฉยๆแล้วกันเนาะปก ถามว่าพี่เวฟครับพี่เวฟทำไมถึงอัดคลิปเยอะจังเลยก็ว่างครับผมใช่เราว่าง โอเคหลังจากเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมบล็อกต่อไปที่ผมจะต้องวางนะครับก็คือทรายวิญญาณเว้ย ทรายวิญญาณต้องวางไปด้วยครับแล้วก็ไอ้บล็อกอันนี้แหละทรายวิญญาณผมจะทำแค่ฝั่งเดียวเนาะก็คือฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะไม่ใส่ทรายวิญญาณ เราจะใส่เป็นบล็อกอื่นนะทุกคน ซึ่งไอ้เจ้าทรายวิญญาณกับเขาเรียกว่าอะไรนะเจ้าทรายวิญญาณกับไอ้หินไฟอ่ะหินลาวามันต้องวางคู่ๆกันนะทุกคน เดี๋ยวนะผมต้อง กูเกลียดการแบบมันชิบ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 อย่างนี้มากเลยว่ะ อ่ะวางอ่ะกูเปลี่ยน item ถือก็ได้มันจะได้ไม่ต้องแบบชิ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 บ มันดูน่าหงุดหงิดมากเลยนะแบบคือแบบมันไม่ยอมวางบล็อกให้เราอ่ะเดี๋ยวอ่ะ เปลี่ยนมาถืออันนี้ก็ได้ แต่ว่าเนี่ยเวลาเราเนี่ยมันจะต้องมาแบบเปลี่ยนบล็อกไปเรื่อยๆผมเกลียดพอไหม น่าพอเนาะ น่าจะกว้างพอแหละอันนี้น่าจะถือว่าโอเคใช้ได้อยู่เอานี้มาสิ อ่ะวางไปเลย วางไปเลยใส่ทับไปเลยฮะตรงนี้ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมว่าผมลากยาวมานิดหนึ่งเนี่ย ลากยาวมาถึงตรงนี้พอแล้วเราก็จะปิด นี่มันจะได้ดูเป็นแบบ นรกจำลองอันเบอร์เลอร์แล้วอันนี้มันโผล่มายังไงอ่ะเดี๋ยวอันนี้ลืมแก้ อันนี้ลืม <laughs> ไม่ได้ใส่เป็นบล็อกนี้ไม่เห็นโอเคหลังจากเราได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็จะใส่เจ้าบล็อกธรรมดาตามซึ่งบล็อกธรรมดาผมก็จะทำมันออกมาค่อนข้างดีไกลหน่อยเนาะ นี่เราจะใส่ไปแบบนี้ บล็อกธรรมดาก็น่าจะใส่บริเวณนี้แล้วก็บริเวณเดี๋ยวผมลองใส่บล็อกธรรมดาข้างหลังก่อนเราจะพยายาม ทุบอ๋อมันทุบโดนได้อยู่โอ้โถนึกว่าทุบโดนไม่ได้ ไอ้บ้าเอ้ยอ่ะ อย่างนี้เดี๋ยวเราจะใส่ไว้บริเวณรอบนอกตรงนี้แล้วกันเนาะ เราจะพยายามใส่ไม่เป็นสี่เหลี่ยมนะเราจะใส่เป็นแบบ ให้มันดูแบบธรรมชาติที่สุดอะ ผมจะพยายามไม่ใส่ให้มันเป็นดูแบบสี่เหลี่ยม มันต้องแบบมี จุดของมัน นี่ แล้วเราค่อยใส่แบบบล็อกอื่นเข้าไปแบบให้มันดูรกๆแค่นี้ก็น่าจะเป็นประตูนรกที่สมบูรณ์แบบนะฮะแล้วก็จะเป็นประตูนรกที่โคตรใหญ่ <laughs> เวลาเราจะไปนรกเราเข้าตรงนี้ก็ได้หรือว่าเข้าตรงนู้นก็ได้อย่างเงี้ยแล้วก็เข้าตรง หน้าบ้าน พักของเพื่อนเราได้ด้วย ไอตรงหน้าบ้านของพวกพี่เฟรมอ่ะไอคอนโดอ่ะเราก็สามารถเข้าตรงนั้นได้ด้วย โอ้โหประตูนรก โคตรเยอะแล้วถามว่าพี่เวฟครับแล้วในอนาคตพี่จะสร้างอะไรอีกผมก็น่าจะสร้างเป็นหมู่บ้านนะฮะไว้ตรงนี้แหละที่เราเคยพูดเนาะเดี๋ยวเราจะมาสอนสร้างแบบบ้านทีละหลังเลยเดี๋ยวผมจะสร้างให้แบบทีละหลังแต่ว่าเราต้องเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อน โอเคไหม น่าจะโอเคนะเดี๋ยวขอแก้ตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ขอแก้นิดนึง ข้างหลังนี่เราจะซีเรียสกันมั้ยปะ ข้างหลังนี่ผมไม่ค่อยซีเรียสมันเท่าไหร่แป๊บนึงนะเราต้องแก้มาเป็นประมาณนี้ปะ เดี๋ยวนะมันต้องใช้บล็อกค่อนข้างเยอะอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะสร้างภูเขาข้างบนด้วย เขาเรียกว่าอะไรวะไอในนรกที่มันลอยอยู่อะนั่นแหละเราจะสร้างอันนั้นด้วย โอเคเรียบร้อยครับแค่นี้ก็ได้เป็นพื้นฐานของประตูนรกแล้ว แล้วถามว่าพี่เวฟแล้วที่เหลือพี่จะทำอะไร เราก็จะมาใส่ไว้ข้างบนนะทุกคนนะ ก็คือเราจะใส่อย่างนี้ แล้วก็ประมาณนี้ คือเราจะวางมั่วๆไปเลยครับ ก็คือว่าเดี๋ยว <laughs> กูทำเล็กไปอ่ะ ประมาณนี้อ่ะผมจะต้องทำเป็นแบบว่าเป็นแบบเนินเขาอะข้างบนอะอะไรประมาณนี้เนาะมันอาจจะ ดูสร้างยากนะทุกคน ใช่อันนี้จะค่อนข้างที่จะสร้างยากนะครับเพราะว่ามันต้องใช้จินตนาการของเราเองเนาะ เพราะว่ามันจะสร้างตามค่อนข้างที่จะยากลำบาก อ่ะตอนแรกๆเราก็จะวางมั่วๆอย่างเงี้ยไป นี่เดี๋ยวผมขอลองเล็งฐานก่อน ฮะ น่าจะได้ไหม น่าได้แหละเนาะ ได้ไหม <laughs> ไม่รู้เดี๋ยวน่าจะมั่วแหละน่าจะมั่วโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะสร้างฐานเขาขึ้นมาก่อน ก็คือระยะความสูงเราจะประมาณนี้เดี๋ยวผมขอวางบล็อกก่อนเนาะ นี่ก็คือเดี๋ยวเราจะทำฐานตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยตกแต่งข้างบนมันถึงจะง่ายกว่า เราค่อยตกแต่งแบบข้างบน เราต้องสร้างฐานมันขึ้นมาก่อน แล้วเราก็ค่อยไปตกแต่งข้างบนขอให้ข้างล่างกับตรงนี้มันไม่เลยกันก็น่าจะโอเคแล้วแหละ อ่ะเดี๋ยวผมจะขอสร้างฐานขึ้นมาก่อน มันต้องทำฐานให้มัน เข้ากับทุกอย่างอะทุกคน ให้มันเหมือนในนรกอะ ไง เห็นไหม เริ่มเหมือนโอ้โถ คนอะไรมาสร้างเก่งเบ้อเร่อเบ้อล่าเลยโอ้โถ ใส่ไป ได้ไหม น่าจะได้แหละอ่ะ วางบล็อกตัวนี้ด้วย แล้วเราก็ตกแต่งนิดนึงฮะให้มันกลายเป็นแบบทรงๆหน่อยนี่ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ก็ซัดเข้าไป ตกแต่งให้มันเป็นเหมือนหินย้อยอ่ะทุกคน หินย้อยหินย้อย หินย้อยอ่ะหินย้อยกูย้อยจริงไหมเนี่ยหินย้อย ว้าว โคตรได้อ่ะใส่อันนี้เข้าไป อ่ะโอเค เรียบร้อยเอ้ย แล้วหลังจากนั้นถามว่าเราจะทำอะไรเราก็จะลองใส่เป็นบล็อก2ชั้น ก็คือจะใส่เป็นชั้นหนึ่ง2ชั้นปนๆไป เนาะเราก็ใส่ประมาณนี้ ใส่ให้มันมีแบบเว้นขอบบ้างไม่เว้นขอบบ้างเดี๋ยวนะ มันมืดเร็วจังวะเพิ่งมาก็มืดเลยบ้าเลยเดี๋ยวขอไปนอนก่อน เราน่าจะสร้างอันนี้เป็นภูเขาแบบว่าภูเขาขนาด ใหญ่ที่แบบ ลอยอยู่ข้างบนประตูนรก ซึ่งถามว่าน้องๆสร้างตามได้ไหมบอกเลยว่ายาก <laughs> เพราะไอ้คนสร้างมันกูว่าสร้างมั่วเหมือนกันไม่รู้ว่ามันจะออกมาดูดีหรือเปล่านะ เพราะว่าผมก็สร้างแบบมันไม่ตรงอ่ะแป๊บนึงนะขอดูใน Discord กันดิ อ๋อ เอา Discord ก่อนเดี๋ยวมันมีคนพูด <laughs> เดี๋ยวมันมีคนเข้ามาเรียกเอ้ยเวฟทำอะไรวะ เนี่ยเดี๋ยวเราต้องสร้างมาเป็นแบบว่าให้มันเหมือนในนรกที่สุดเว้ยแล้วก็เวลานั้นก็จะมีฝนตกนะฮะแล้วก็มันก็จะเป็นเหมือนนรกฝนตก <laughs> นรกมันมีฝนตกเลยอันนี้ไม่เลยแล้วกันเนาะเราแค่นี้พอ ฝั่งนี้เราก็จะขยับมานิดหน่อยแล้วก็ประมาณนี้ ตรงนี้ไม่เอาตรงนี้ทุบทิ้ง อ่ะ เราจะทำให้มันเป็นแบบ มีโพรงข้างในไหมหรือว่าเราไม่ต้องให้มันมีดีวะ มีแบบรูๆข้างในผมว่าไม่ต้องให้มันมีหรอกอ่ะเดี๋ยวเราจะใส่ทับให้เต็มแล้วก็ไปทีละชั้นแล้วกันเนาะก็วางมั่วๆไปเลยครับเดี๋ยวมันก็ออกมาดูดีเองแหละ แล้วเราก็ใส่พวกควอตซ์ใส่พวกลาวาใส่อะไรอย่างนี้ผมว่ามันก็น่าจะสวยแล้วก็น่าจะเป็นชิ้นเดียว น่าจะเป็นชิ้นเดียวกันแล้วก็น่าจะออกมาดูดีแหละ เดี๋ยวเราจะใส่ไปก่อนประตูนรกผมว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นประตูสุดท้าย <laughs> อีกแล้ว เอกประตูสุดท้ายไปเรื่อยๆเลย น่าจะเป็นประตูสุดท้ายมั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะสร้างอีกกูก็ไม่รู้จะสร้างไปทำไมแล้ว นอกจากจะไปสร้างไว้ในบ้านแบบว่าขี้เกียจออกมาอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวข้างบนเราต้องตกแต่งข้างบนหน่อยนิดนึง ข้างบนตกแต่งไปเลยฮะอันนี้ต่อขึ้นมา ล่าสุดนี่บอกเลยว่าแมปของเรานี่มีแบบ คนเข้ามาขอเยอะมาก <laughs> ไม่รู้ว่าจะเอาไปเล่นหรือเอาไประเบิดทิ้งกูก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าส่วนมากเงี้ยอย่างเช่นเอมอนอย่างเงี้ยมันก็บอกพี่ถ้าพี่แจก map นะผมจะเอา map พี่เป็นระเบิดทิ้งอะไรอย่างเงี้ย คือ map เรามันก็ยังอยู่แหละทุกคนแต่ว่า มันดูแบบมึงบังอาจเอา map กูเป็นระเบิดอะไรประมาณเนี้ยมันจะดูแบบประมาณนั้นผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะแจก map อ่ะกูขี้หวงอ่ะกูขี้ถี่ อันนี้วาง อันนี้ก็วางโอเค เรียบร้อยออกมาทรงเป็นเหมือนแบบ ไอ้นี่หน่อยในนรกหน่อย เนี่ยก็น่าจะได้อยู่ อ่ะให้มันเหมือนเนี่ยโอเค ว้าว เดี๋ยววางสิ ว้าวก็เท่เลยว่ะ โอ้ยังเหมือนเลยอย่างโก้เลยว่ะเฮ้ย อันนี้ก็ โอเคครับเรียบร้อยฮะ เราก็จะได้มาเป็นทรงแบบประตูประมาณนี้แหละเนาะแล้วก็มา ต่อมาเราต้องใช้เป็นอันนี้เดี๋ยวเราเอาอันนี้มาตกแต่งนิดนึงเนาะแล้วก็ใช้เป็นควอตนะครับในการตกแต่งแล้วก็ใช้เป็นไอ้เจ้า เอาควอตมาด้วยไอ้นั่นกูไม่มีเหรอ เดี๋ยวมีอยู่9บล็อกโอ้เยอะจังเลย <laughs> กูมีเยอะแท้ว่ะเอานี่มาด้วยครับ มาอันนี้เดี๋ยวเราจะตกแต่งใส่บริเวณนี้แล้วกันเนาะ ผมจะตกแต่งพยายามใส่ให้มันอยู่ในแบบ ข้างบนเพราะว่าควอตซ์มันมักจะเกิดข้างบนข้างหน้าเยอะๆก็พยายามวางให้มันมองเห็นได้ชัดแล้วก็ง่ายๆนะทุกคน ผมจะใส่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเวลาเราบินมาข้างหลังแล้วก็อาจจะ ได้เห็นมันด้วยโอเค ข้างบนนี้ก็ใส่ไปครับเน้นเป็นควอตซ์แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาหินเรืองแสงมาวางด้วย ใช่มันก็น่าจะ สวยไปอีกแบบโอเคพอแล้ว แล้วก็ใส่ทอง นิดหน่อยทองนี่ก็ไม่ต้องไปเยอะเท่าควอตซ์หรอก ใส่ไปนิดๆหน่อยๆเอาประมาณบริเวณนี้ อ่ะตรงนี้เอาเป็นทอง โอเคอีก2ก้อนอ่ะใส่หมดเลยแล้วกันกูเสียดาย อ่ะวาง เรียบร้อยครับแล้วหลังจากนั้นแล้วก็อีกลืมเลยผมว่าผมจะทำข้างบนมันเป็นนี่นี่หว่า นี่ผมจะทำให้มันเป็นอย่างนี้ ลืมทำให้มันเป็นเหมือนแบบว่าดินสีฟ้าอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะใส่ดินสีฟ้าไปก็เอาปิดควอตกูซะงั้น อ่ะ นี่เราต้องใส่อันนี้ไปด้วยทับไปด้วยให้มันดูแบบเห็นว่ามันดูสวยขึ้นโอเคเดี๋ยวเอาสีฟ้าเพิ่มดิ มีน้อยเหลือเกิน <laughs> ขี้เกียจขุด อย่าไปใส่ให้มันทับเต็มหมดนะทุกคนไม่งั้นมันจะดูแบบไม่ธรรมชาติถ้าเกิดว่าเราทำอ่ะนะแต่ถ้าเกิดว่าทำตามผมได้ก็เก่งอ่ะ ถ้าทำตามพี่ได้นี่เก่งมากเลยนะเว้ย อ่ะฮะ ประมาณนี้ดีไหม ทีละบล็อกทีละบล็อกอ่ะอันนี้ก็น่าจะเชื่อมได้แล้ว ว้าวยังสวยอ่ะ นี่กูวางก่อน นี่วางด้วยโอเคได้แล้วแล้วหลังจากนั้นใช่ไหมเราก็จะใส่ไปด้วยลาวาครับผมใช่เราต้องเอาลาวามาสักประมาณ2ถัง3ถังแล้วก็ใส่ลาวาให้เต็ม Genius แค่นี้เดี๋ยวเราจะทำลาวาแบบโอ้ยเดี๋ยวเราจะทำลาวาแบบย้อยลงมา ย้อยลาวาย้อย ลาวาย้อยเหรอนั่นแหละลาวาย้อย <laughs> เดี๋ยวเราจะทำลาวาย้อยลงมาแล้วก็มีสายเขาเรียกว่าอะไรโซ่อะไรประมาณนี้เนาะ โซ่ใส่ด้วยเดี๋ยวนะขอเอาแปลงร่างเป็นตัวอะไรอยู่ ต้องเช็คด้วยฮะไม่งั้นเดี๋ยวตาย แล้วก็เดี๋ยวนะผมลืมนี่เลยอะหินเรืองแสง เอาสักประมาณ น้อยๆแล้วกันเนาะหินเรืองแสงไม่ต้องไปเยอะ พอให้มันดูแบบมีแสงสว่างแต่มันก็น่าจะได้แสงสว่างจากไอ้ลาวาอยู่แล้วอะแล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากครับ โอเคแล้วก็อันนี้ด้วย เดี๋ยวนะทุบไป อันนี้ไอ้ต้นนี้มันโตได้นะเว้ยทุกคน ไอ้ที่ตรงที่หมู่บ้านหน้าหมู่บ้านเราที่มันไม่โตนี่เพราะว่าผมเอาใยแมงมุมไปวางไว้แล้วมันเลยไม่โต ผมเอาใยแมงมุมไปวางไว้ตรงปลายอ่ะแต่ว่าไอ้ต้นนี้เดี๋ยวเราต้องเอาไปปลูกหน่อยละเพราะว่าเรามีน้อยนี่ดู สังเกตว่าตรงนี้มันกลายเป็นรูเบลอแล้วทุกคนเพราะว่าพี่เวฟได้ทำการขุดไปหมดแล้วนะเวลาเราจะกลับบ้านเราจะได้เห็นง่ายๆเหลือแค่ขยายส่วน แค่ขยายส่วนก็ได้แล้วแหละ โอ้โหอุ้ยมันดูไกลๆก็ดูสวยเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เอาลาวามา ลาวาผมก็จะใส่ไปใน ตรงนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวนะเราต้อง อันนี้ ทุบ ขอทุบเลยแล้วกัน ทุบออกแล้วก็ใส่อันนี้ปึ๊บ อ่ะผมจะพยายามใส่เป็นเส้นเนาะผมจะไม่ใส่ให้มันออกมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะไม่ให้มันแบบกระจายอ่ะลาวามันกระจายเดี๋ยวมันจะไม่สวย นี่ทุบแล้วก็โดดลงมาก็คือบล็อกตรงนี้แล้วก็ทุบออกแล้วก็ใส่ลาวา อย่างนี้แหละมันจะได้ไม่ต้องกระจายมันจะไม่ได้ไม่สวยมันจะได้สวยนั่นแหละ แล้วก็ ต่อไปครับ เราต้องใช้เป็นตะเกียงนะทุกคน ตะเกียงกูก็ต้องใช้เยอะแล้วก็โซ่ด้วยเดี๋ยวเราต้องไปเอาตะเกียงโอ้โคตรสวยเลยว่ะ โอ้โห ไงดูไกลๆมันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยดูไกลๆก็ได้ เดี๋ยวนะเราต้องใช้เป็น เหล็กแล้วก็ตะเกียงใช่ไหมตะเกียงอ๋อตะเกียงมีเยอะเลย เหล็ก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 ข้างบน อ่ะเดี๋ยวเรามาคราฟเป็นโซ่เนาะทุกคน ผมต้องการโซ่นี่ โซ่โซ่โซ่เยอะไปฮะเราจะเอาโซ่ไปนิดหน่อยพอ เพราะว่าตะเกียงเราจะใส่ไม่เยอะแล้วก็คราฟเป็นแท่ง แท่งกลับอ่ะเดี๋ยว คราฟเป็นแท่งสิแท่งอันไหนวะอันนี้โอเคไป โซ่เราจะใช้ไม่เยอะนะเราจะใช้นิดหน่อยแล้วก็มีไอ้เจ้านี่เพราะโซ่มันเป็นอะไรมันไม่ได้อยู่ในนรกปะ มันไม่ได้อยู่ห้อยอยู่นะใช่ปะหรือว่า ในปราสาทผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีหรือเปล่านะ เราจะใส่ เราจะใส่ประมาณนี้ฮะ แล้วก็อันนี้สัก2อัน ก็คือว่าเราจะใส่แบบโซ่อันนี้เข้าไป ให้มันมีอะไร ให้มันมีอะไรอ่ะ <laughs> ให้มันมีอะไรอ่ะดีกว่ามันโล่งอ่ะ ทุบออกครับแล้วก็ใส่โซ่เข้าไป2 3 4 5อ่ะต้องมีสั้นมียาว มีสั้นมียาวตามไอ้นี่มันแหละโอเคอันนี้ก็ โอเคได้ไหม ได้แหละโอเคเนาะทีนี้ก็เริ่มสวยแล้วนะครับแล้วก็ไอ้เจ้า หินเรืองแสงผมจะเอาไว้แถวบริเวณนี่แล้วกันเนาะ แถวบริเวณเขาเรียกว่าบริเวณที่มันดูโล่งๆหน่อย อ่ะหินเรืองแสงเอาไว้เลาะๆแถวๆนี้แล้วกัน อ่ะ โอเคมีหินเรืองแสงแล้วก็ เดี๋ยวนะมีหินเรืองแสงเสร็จแล้วกูจะเอาอะไรต่อต้นไม้ ต้นไม้ต้องมี แล้วกูมีไอ้นี่ไหมเดี๋ยวนะไอ้นี่มีอันเนี้ยเห็นไหมอันเนี้ยผมใช้เคียวในการขุดนะมันถึงได้เยอะขนาดนี้ เดี๋ยวนะเราต้องอันนี้ใส่ไปยังไม่ใส่ ใส่บ้าเลยเนาะแล้วก็ ผงกระดูก ชิบหายแล้วกูไว้ไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกลัวผมกระดูกไว้ไหนเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยลืม เดี๋ยว ผมก็โอ้โหตกกระจาย นึกว่าจะไม่เจอซะแล้วผมกระดูก ลืมไปเลย อ่ะเราจะปลูกไว้ประมาณสัก โตปะ โตสิ โต โถนึกว่าจะไม่โต โตแล้วโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะปิดข้างหลังด้วยคือข้างหลังเนี่ยอาจจะสร้างไว้เยอะหน่อยนะน่าจะปลูกไว้2ต้นเท่าๆกันแต่ผมอยากจะให้มันปิดไปมากกว่านี้ทุกคน เพราะข้างหลังมันไม่ค่อยมี texture อะไรอยู่แล้วอะวางตรงนี้ไม่ได้ด้วยต้องใช้เป็นหินสีฟ้าถึงจะวางได้ โอเคนี่ก็น่าจะโอเคแล้วมั้ง แล้วก็ใส่เป็นหิน นี้ใส่หินนี้เข้าไป ใส่หินนี้ผมว่าเราจะใส่บริเวณข้างหลังแล้วกันเนาะ ข้างหลังตรงนี้เดี๋ยวเราแก้ให้เป็นหินลาวา แต่แถวนี้ไม่มีลาวานะ <laughs> ใส่ไว้ก็โก้อะ ใส่เป็นหินแบบหินลาวาแต่ว่าสถานที่ตรงนี้มันไม่มีลาวาแค่นั้นเอง ใส่เป็นหินลาวาเอาไว้โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวนะผมว่าตรงนี้ไม่ต้องหรอก เราใส่ยัดเข้าไปในนี้เลยง่ายกว่าเยอะ โอเค เรียบร้อยฮะแล้วก็มี หญ้า แล้วก็มีเศษซาก โบราณสถานที่แบบพังไปก็ได้ใส่เข้าไปมั่วๆเลยครับไม่เป็นไร เราใส่อินดี้แล้ว <laughs> ใส่เข้าไปมั่วๆเลยเดี๋ยวมันก็สวยเองแหละอ่ะเรียบร้อยโอ้พระเจ้านี่กูสร้างอะไรได้ขนาดนี้เลยวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว นี่ชีวิตกูสร้างอะไรได้ขนาดนี้เลยเนี่ย โอ้โห ไม่เคยคิดว่ากูเองจะสร้างอะไรได้ขนาดนี้โอเคอันนี้ก็ใส่เข้าไปครับ อันนี้ก็ ใส่เข้าไปให้มันดูแบบลกๆเข้าไว้โอเคเรียบร้อยแต่สิ่งที่ผมอยากจะทำมากสุดตอนนี้คือหูด Nether เว้ย หูด Nether บ้านเรามีผมจำได้ว่าหูด Nether บ้านเรามีเราต้องใช้หูด Nether บ้างละ ว่าหูด Nether เราไม่ได้ใช้เลยไหนดูซิ หูด Nether หูด Nether กูอยู่ไหน หูด Nether มีสิ จำได้ว่าหูด Nether บ้านเรามีนะ หูด เราเคยเอามาปรุงยา หูด ดูใจคอไม่ค่อยดี เดี๋ยว <laughs> ใจคอไม่ค่อยดีแล้วทีนี้เดี๋ยวนะ เรามองไม่เห็นหรือว่าอะไรวะ หูด Nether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  ไม่มี What เดี๋ยวนะ จำได้ว่ากูมีไม่ใช่เหรอ อยู่ใน หายเกลี้ยง ผมอาจจะมองไม่เห็นแหละทุกคน <laughs> ผมอาจจะมองไม่เห็นแหละมั้ง แล้วก็ไอ้กล่องตาม map นี้ผมก็เอามาใส่ไว้ในบ้านหลังนี้หลังเดียวแล้วเนาะก็ตาม map มันไม่มีกล่องแล้วเนาะ ก็ตามนั้นแหละก็น่าจะ มันมีปะวะหรือกูมองไม่เห็นผมอยากจะได้หุ่น Nether มาเนี่ยตกแต่งตรงเนี้ย มันดูสวยขึ้นน่ะ เดี๋ยวนะ เอ้ยลืมเลยจุดไฟไง แล้วก็ลาวาด้วยลาวาไอ้ลาวาเรามีแล้วไฟแช็ก ไฟแช็กกูอยู่ไหน craft ใหม่เลยก็ได้ขี้เกียจหา ไฟแช็กอ่ะ จุดไฟให้มันดูเป็น นรกหน่อย ต้องมาแบบนรกหน่อยอันนี้ก็ไม่จุดเลยเดี๋ยวนะอันนี้เราต้องใส่ลาวาเข้าไปด้วยฮะ ลาวา ใส่ตรงนี้ ได้ไหม ได้แหละได้แหละแล้วก็จุดไฟฮะ จุดไฟอันนี้ไฟสีฟ้าโอเค ไฟสีฟ้าก็ใส่เข้าไป โอเค นี่ไง โอ้อย่างสวยอะเดี๋ยวนะเฮ้ยข้างบนนี้ผมอยากจะ แปลงอันนึงว่ะเดี๋ยวนะผมอยากจะแปลงอันนึงผมต้องการไอ้เจ้า โซ่ไม่ใช่โซ่เขาเรียกว่าอะไรบล็อกในนรกเดี๋ยวเราไปเอาบล็อกในนรกแป๊บหนึ่งไอ้บล็อกที่เราได้ตามปราสาทอะเดี๋ยวเราเอามาสร้างไอ้นี่ดีกว่ากรง กรงขังกรงขัง กรงขังเหรอเดี๋ยวนะ มันต้องแบบโอ้โหกูเริ่มสร้างเริ่มรกขึ้น <laughs> เอ้ยลากไอ้นี่ก็ยังไม่ได้ใส่เลย กูเริ่มสร้างว่ามันเริ่มรกแล้วแหละรู้สึกว่าเริ่มรกแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราเอาบล็อกพวกนี้ไปสร้างเป็นกรงขังด้วย แบบว่าให้มันดูแบบนรกให้มันดูแบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อย แบบมีกรงขัง monster อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะขังหรอกทุกคน นี่เราจะเอาใส่ไปด้วยฮะนี่ไงมันมีอันนี้ตะเกียงอยู่นี่หว่าในนรก ตะเกียง หลายคนบอกพี่เวฟครับทำไมถึงไม่ใช้ตะเกียงสีฟ้าเพราะว่าผมไม่ชอบนะทุกคน ผมรู้สึกว่ามันไม่สว่างไสวซะเหลือเกินผมรู้สึกว่ามันกาก ไปเดี๋ยวเราจะลองเอาบล็อกพวกนี้น่าจะไปทำเป็นกูมีเยอะอยู่กูจะมาหาทำไมวะเนี่ย บล็อกพวกนี้เราน่าจะอ้าวชิบหายแล้วบ้านกูอยู่ข้างบน ลืมมักบินลงข้างล่างตลอดเลยใช่เดี๋ยวเราจะขุดทะลุลงไปข้างล่างเลยทุกคนเราจะสร้างแบบใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า มา แล้วทำไมกูไม่เข้าประตูตรงนู้นวะ ทำไมกูไม่เข้า <laughs> ชินมันชินมันชิน มันชินมันชิน สิ่งที่เราต้องการเรามีเหล็กอยู่แล้วเรามีโซ่อยู่แล้วเอ้ยอันนี้ก็สวยนะเอามาใส่อันนี้มา เราก็จะมาทำเป็นแผ่นอันนี้ มันทำได้แค่แผ่นนี้เหรอแผ่นนี้ด้วย โอเคครับแล้วก็ทำเป็นกรง อันนี้ขึ้นมา โอเคแล้วก็ทุบ หลอดไฟทิ้ง แล้วก็ใส่ไปในนี้ ฮะ นี่เลย ใส่เป็นกรง กรงเนี่ยพอดีเลยตรงเนี้ยโอเคใส่เป็นกรง แล้วก็ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดว่ามันบังอันนี้ก็ปล่อยมันไป มันก็ไม่น่าจะเดือดร้อนมากมั้ง มันจะบัง อะไรนะประตูนรกเรานิดหน่อยแต่ว่าเราก็ใส่ไปเถอะ เดี๋ยวนะ อันนี้ <laughs> ทำไมกู วางสเปะสปะจังวะ อันนี้ทุบอันนี้ก็ทุบมาด้วย โป๊ะโอเคแล้วก็ใส่เป็น เจ้านี้วาง1อันวาง2อันที่เหลือแล้วก็ใส่เป็นอันนี้ไปก็ได้ฮะ ใส่เป็น แล้วก็ข้างบนก็ตกแต่งนิดหน่อย ก็ให้มันกลายเป็นบล็อกคล้ายๆกันหน่อย ก็คือใส่นี้เข้าไปแทน โอเค เนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบ โอ้โห โคตรสวย มันคือประตูนรกดีๆนี่เอง เหมือนกันแล้วแหละแค่อยากจะสร้างหลายๆที่ <laughs> โอเคทุกคนก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เวฟด้วยกันนะผมเดี๋ยวเราจะย้ายของอะไรนี้เข้าไปอยู่ในบ้านตรงนู้นเหมือนเดิมแล้วหรือไม่ก็เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านตรงนี้อีกสักหลังนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าขี้เกียจบินไปกลับมันไกล โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมตอนนี้เราก็ได้เป็นประตูนรกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหแจ่มแมวมาก แต่ไผ่เราก็ยังไม่ได้ปลูกเลยนะเดี๋ยวเราค่อยไปเอาไผ่ไปปลูกก็ได้ตอนนี้ขี้เกียจอยู่บ๊ายบายเจอกัน